เผยโฉมหน้าผู้ช่วยซัพพอร์ตเรื่องเงิน พิงกี้สาวิกา จนได้ประกันตัว เรียกว่าหายสงสัยไปได้บ้างแล้วสำหรับข่าวที่ทางด้านเพจดังอย่าง เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดออกมาเปิดประเด็น นางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย สอง เค ซุ่มคบกันอยู่บ้านเดียวกันแล้ว เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งโดยงานนี้ชาวเน็ตต่างโยงไปที่พิงกี้สาวิกาและตุ้ยธีรพัฒน์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมารายการข่าวบันเทิงช่อง แปด ได้ออกมาเล่าที่มาความรักตุ้ย และพิงกี้เคยเล่นศรีอโยธยาด้วยกันแต่เรื่องนี้ยังไม่ใช่เพราะพี่ตุ้ยยังมีเมียอยู่ แต่มีเรื่อง The Maid The Maid ที่มาเล่นด้วยกันอีกเรื่องเป็นผัวเมียกัน เริ่มมีไปสังสรรค์ปาร์ตี้เพราะเล่นหนังด้วยกันจนมีการสานสัมพันธ์ spark กันขึ้นมา โดยช่วงพิงกี้มีปัญหาพี่ตุ้ยก็อยู่เคียงข้างตอนมรสุมช่วยเรื่องเงินประกันพิงกี้ เป็นคู่นี้มีแต่คนเชียร์ถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันตั้งแต่เดอะเมดที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกัน แล้วทั้งคู่ก็โสดพี่ตุ้ยเขาเห็นพิงกี้ตอนนี้มีปัญหาไม่มีครอบครัวเรื่องบ้านก็โน่นนี่นั่นไม่แปลกที่จะให้พิงกี้มาอยู่ด้วย support กันถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่เรื่องนี้เฉลยมาแล้วรอเขามาพูดเองว่าเป็นความจริงแค่ไหน